Mais avant tout, faut bouger la tête.
สวัสดีครับ ผมอู่ช่างบีมนะครับ วันนี้มาสาระความรู้ของการดูแลรักษาเครื่องตัดหญ้านะครับ ทุกรุ่นทำยังไงให้เครื่องตัดหญ้า ไม่ต้องล้างคาบูบ่อยนะครับ วิธีก็มีดังนี้นะครับ 1. เก็บใช้งานแล้ว ใช้งานเสร็จเราก็ต้องเทน้ำมันออกจากถังน้ำมันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ไปค้าง เพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะตัดอีกตอนไหนนะครับ เทออกให้หมด ในคาบูออกให้หมดเลยนะครับ 2 เราก็คือ ปล่อยที่ตูดคาบูให้น้ำมันไหลออกให้หมด เทออกให้หมดเลยครับ นี่ปัญหาที่เราเจอบ่อยนะครับ ลูกค้ามาล้างคาบูมั่งอะไรมั่ง อย่าง2จังหวะจะเป็นบ่อยนะครับ เทน้ำมันออกให้หมดเลยในถังอย่าเหลือไว้นะครับ แล้วก็ปิดน้ำมันไว้ด้วยปิดก๊อกน้ำมัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคาบูก็จะตันอีกน้ำมันมันสะสมมันเหนียวนะครับ เทออกยิ่งดีนะครับ สวัสดีครับ มีสาระแค่นี้นะครับ เผื่อคนไม่รู้คนไหนรู้แล้วก็โอเค ขออภัยด้วยนะครับ